เคยสงสัยกันไหมครับว่า raptor ใช้ crossbow ยิงกันกี่ทีวับ อุ้ยอุ้ยจะสลบ ว้าย ว้าวแล้วใครเขางาบผมไปแล้วเนี่ย ชาละวันอมขี้สวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยหน้าใสไร้สิวทุกคนอยู่กันในช่อง ZERTANZ นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมอะไรครับทุกคน
อ่า
<laughs> ทำไมเหนื่อยกันนะเสียงดูเหนื่อยอะแล้วคนเนี้ยคนผมขาวนั่นคือใครวะนะ เอาแนะนำตัวหน่อยอะไม่พูดจะไม่จาเลยคนที่อยู่ข้างผมนี่คือใครครับผมพิชชี่
พี่ชี่ครับผม พี่ชี่ครับผม
คนเดิมเพิ่มเติมคือ เราอยู่กันในเซฟใหม่
ใช่ครับ
<laughs> เราอยู่กันใน save ใหม่หลังจากที่ไอ save บ้านใหญ่ๆ EP ที่แล้ว
มีปัญหา
มีปัญหาเซิร์ฟ
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
ก็เลยเราก็ต้องมาสร้าง save ใหม่กันกลายเป็นบ้านที่ไม่ค่อยสวยหรูแต่ก็แข็งแรงกว่าเดิม พร้อมกับ
แต่ก็อยู่ได้
ใช่พร้อมกับสัตว์น้อยน่ารักแล้ววันนี้เราอยู่กับคุณพีทแล้วก็คุณเป้คนเดิมเพิ่มเติมคือตอนนี้เราจะไปจับตัวอะไรกัน
จับอะไรก็ได้ตัวแล้ว
จับอะไรก็ได้ตัวแล้วเฮ้ยไม่ใช่ดิวันนี้เราจะเขาเรียกไงอะ มี quest อ้าว
อ้าว
ซามูไร <laughs> ปาดหัว <laughs> ปาดหัวโดโด้น็อกไปแล้วแล้ววันนี้เราจะไปจับบักเคกันบักเค
ลักเคเดี๋ยวดูแบบมันจะอยู่ประมาณตรงไหนนะขอดู
ใช่บักเคแล้ววันนี้เราจะจับบัก
ดูแบบ
พี่
เคกับบักกบ
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่พาไปเอง
นี่เรามีเอ้ย
จัดไป
airdrop ลงหัวเอาก่อนไหม
ไม่เอาก็จะออก
ทางไหน
ไม่เอากระจกด้วยมันอยู่แถวแถวลุ่มน้ำอะไรนะพีท
ขายของ
อเมซอน
ลุ่มน้ำ อเมซอนหรือไม่ก็แยงซีเกียง
อ๋ออเมซอน แม่น้ำแยงซีเกียงนะครับคุณพีทได้กล่าวไว้ <laughs> โอ้โหแล้วคุณเป้นั่นก็รีบจัดเลยดูเอาบักตูบไปนั่นนะเอาจริงนะเอาบักตูบไปจริงเหรอ
เออตัวนี้แหละชนเผ่าใช่ป่ะ
โอ้โหชนเผ่าโดนมันชนนะดิ ไอ้เคมันใช้อะไรจับอ่ะใช้ยาสลบอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นเราพร้อมกันพร้อมปฏิบัติการ
ให้นาทีแล้วอะแต่ผมขอฝากไอ้นี่เดี๋ยวลูกธนูหน่อย
ลูกธนูโอเคเอายาสลบหรือว่าธรรมดา
ธรรมดาฝาก
ธรรมดามีสี่อ่ะ
หมายถึงฝากของผม
เอาเหรอก็คิดว่าจะเอาแม่โอเคได้53อัน
ผมมีเยอะอยู่แล้วผมมีอยู่70กว่าลูก
งั้นได้จัดมาแต่ใครขาดยาสลบบอกผมนะมี120ลูกเลย
ผมมีอยู่76
โอเคได้ พอดีอะจับได้ทั่วป่า
เฮ้ยคนนั้นเขาพี่เป้ต้องลงจากไอโตกนะไอ้นี่ก็ไปยืนคลิกขวากลางโล่ไว้แล้วก็ให้พวกเราสองคนเนี่ยยิงนะโอเคนะ
พอพวกเรายิงปุ๊บมันก็จะหันมาทางพวกเราไง
แล้วเราก็จะตายนะ
ปัง <laughs> ไปเราไปลุ่มน้ำแอมะซอนกัน แป๊บหนึ่งไปทางไหนวะนู่นแอมะซอนอยู่ทางนู่นนะ
เราจะจับกบกลับบ้านได้ไหม
ใช่เราวันนี้เราจะจับอะไรก็ได้ในป่านั้นนะถ้าเป็น save เก้านี่โอ้โหแอมะซอนนี่อย่างไกล
บวกก็ บวก บวกก็บวกก็
เติมน้ำแป๊บ
ให้หมด ให้หมด ให้หมดอะบอกเลยให้หมด
เฮ้ยเจอบักเคแล้ว
เคอะไร
เค
ผม
อะไรไม่รู้
เคเล็กว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอยู่ในน้ำ
เคนู่นอะ อะไรอยู่ในน้ำอีกอะเอาชิบหายอะไรอยู่ในน้ำน้ำไหนนู่นไอเคอยู่ฝั่งนู้น
ตรงกลางอะ
นูนตรงกลางมันอยู่ตรงกลางเลยมันจะเห็นแวบๆเลย
ไหนวะไอ้กะตรงกลางไหนวะนู่นไอเคกัดอยู่กับตัวอะไรอะมันชื่อตัวอะไรอะน่ะ นั่นที่มันกัดกับไอ้เต่าอยู่
อ่า
บาลอน
บาเรียวนี่
มาเร็วนี่โหดปะ
ก็ที่เราเคยตายเราตายยกตีอะเพราะมัน
บารอนซีโม
ถ้ามันเหมือนจะพุ่งจู่โจมตลอดเวลานะเอาจริงๆอ๋อปาก
มันกินปลาตัวนั้นอะ
บวกก็
มันยาวๆว้าว
บวกก็
ไหนอะไรใครบอกอะไรกลางน้ำกลางน้ำไหนวะ
มันมีเมื่อกี้มันเห็นตัวอะไรมันก็เอ้ย
มีมันมีตัวกลางน้ำอยู่
งู
หรอ ทำไมไม่เห็นเลยอะไม่เห็นอยู่คนเดียว
มันขึ้นบกไปแล้วดิ
เอาหรอไอตัวเมื่อกี้ป่ะ
ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้มันเป็นไอ้นั่นแหละ
ถ้าข้ามน้ำนี่ผมจะต้องไปทางนู้นเนาะเพราะว่าตัวนี้มันว่ายน้ำช้า
ไปทางไหน ใช่ไปทางตื้นๆเราไปฝั่งนู้นดีป่ะ
ช้าถึงช้าที่สุดเลย
ฝั่งนู้นนะเห็นไอเคอยู่แต่ไม่รู้ว่าตายยังเมื่อกี้มันชอบบวกกับตัวอะไรไม่รู้ใครมันกลโคเคโคเคกว่านะ
มันดัตเตอร์
<laughs> แค่ขี้มูกให้มันด้วยนะ มันจะหายใจไม่ค่อยสะดวก
โควิดเปล่าไม่รู้
โคเคโคเคแอปเตอร์ติดโควิด <laughs> ไอตูบหน้าชมน้ำมาแล้วนะ <laughs> ลอยมันตายเลยอะดูดิ
หมดแรง
<laughs> เหมือนมันตาย เฮ้ยมันจมน้ำตายมันอะออกซิเจนมันหายมันอะ
หมดแรง
มีเยอะเยอะกว่าเราอีก
เอาเหรอเมื่อกี้มันลองโห้งอะ
ปอดมันใหญ่ปอดมันใหญ่
อ๋อปอดมันใหญ่คนจะจมน้ำตายแหละหน้ามันไม่ยื่นไงเมื่อกี้
มันอยู่แถวน้ำ
เฮ้ยนั่นมันบิ๊กบอสนี่ เฮ้ยไม่ใช่อีกัวเนี่ยหรออีกัวโนดอน
ใช่อะ เอออีโก
จับบาลอนเปล่าจับบาลอนเปล่า
โรดอน เนี่ยตัวนี้จับยากป่ะถ้าจับเราก็ต้อง
บาลอนจับได้นะ
เอาไอ้พวกสรรพสัตว์ทั้งหลายเราแอบไกลๆเลย
ไอบาริโอนิกเหรอ
ใช่ที่อยู่ในน้ำน่ะเอามาละ
เออ พี่เรียกบาลอนเท่ดิ
เออบาลอนนะเบลาโอนิกอะไรไม่รู้
บายพี่จอดละ
พร้อมใช่ไหมใครแทงอ่ะ
ก็มีคนเดียวแหละแทงอะ
ก็มีอยู่คนเดียวอ่ะ
มีเขาอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ หนึ่งนะตั้งหลักหามุมดีๆมันวิ่งไวใช่ไหมตัวเนี้ย
ผมไปแล้วเฮ้ยแต่ถ้าพี่เป้แทงก็ไม่มีใครทำอะไรมันได้
รู้ได้ไง <laughs> พี่เป้นี่เกาะแตกบอกเลย
ไปแล้ว ผมกำลังไปด้วยความเร็วแสง
โอ้โห <laughs> เร็วแสง <laughs> เลื้อยเป็นงูเลยกุจีเบลเอาเขาป่าหอกแล้วฮู ฮูเล่ฮูเล่ เอาแล้วครับผมจังหวะนี้เขาได้ปลาหอกเปล่าแล้ว
มาแล้วแห่แล้วแห่แล้วพี่เป้ยี่ขวายี่ขวา
อุ้ยโดนเพื่อนกันเองชิบหาย
โดนตูดโดนตูด
แทงไว้ โดนตูดอุ้ยระวังเป้เองลงน้ำแล้ว สวย
โดนหลับ
อะไรเนี่ยธนูโดนเต็มไปหมดเลยเนี่ย
หลับในน้ำเหรอ <laughs>
อืมโอ้
ไอที่ผมไอที่มันโดนอ่ะคือผมยิงล้วนๆเลยนะ
มันจะตายปะเนี่ย อยู่ในน้ำเนี่ย
มันกินอะไรอ่ะ
มันกินเนื้อป่ะกินปลาเหรอเนื้อปลา
กินปลาไง น่ะปลาไปเอาดิปลาอยู่ตรงนู้นน่ะ
เออ ล่าเนื้อปลาดีกว่าเนี่ยพีทไปเลย
ใครก็ได้มาเก็บธนูบนหัวเลย
เก็บแล้วมันไม่ละมันไม่ได้อะ ปักกันสองดอก
ไอ้ยเราเลือกผมขาวมาวะทำไมเป็นผมดำวะ
มันวิวัฒนาการวะแบบไปโดนขี้เถ้าอะไรเงี้ยเอามันเก็บไม่ได้วะ โอ้โหดูหน้ามันดิแงง แงง
จ้า
<laughs> จ้าจ้าเฮ้ย
ไปเก็บปลามา
เก็บปลาเก็บปลาไปงู โอ้โห
ทำไมงูตัวมันใหญ่จังเลยวะ
อู้อู้ มองหน้า มองหน้าหาเรื่องมองหน้าหาเรื่องหรือเปล่า
อุ้ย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 
เอ้านัดเดียว นัดเดียวเป็นไร ตายเปล่า หรือแกล้งสลบเอ้ยแม่งยังซีซีอยู่นี่ไงแกล้งตายเหรอ แกล้งสลบเหรอหรือมันสลบจริงวะเฮ้ยอันนี้มันสลบจริงป่ะท่าเนี้ยแต่ลิ้นมันยังกระดิกอยู่อะ
จะหลบจริง
อะไรอ่ะ
เอาเหรอยิงนัดเดียวนะ
แหมมัน
งูเหรองูเหรอ
ขึ้นไอ้นี่อยู่
ใช่ยิงนัดเดียวนะเมื่อกี้
unconscious อะนะ งูจับไม่ได้มั้งรู้สึก
เอาเหรอโอ้จบเลยไอ้นี่มัน ยิงเข้าหัวนัดเดียวล่วงเลยเมื่อกี้คิดว่ายังมันแกล้งตายนี่ไงเจอไอ้เคกับกบที่เดียวกันเลยไอ้เคอยู่ในป่ากบอยู่ในน้ำเมื่อกี้เห็นแบบ
โดดลงไม่ทัน
นี่ไงอยู่ในน้ำจริงๆพร้อมปิรันย่า อุ้ยกบสองตัวเลยมีกบเผือกด้วยอะ
ว้าว เอากบเผือกด้วยอ่ะ
เป็นมัน ใช่มีกบเผือกอุ้ยปิรันย่าเป็นดงเลยนะโอ้
มันเป็นลาน
โห ให้ตายเถอะผจญภัย
อุ้ยปิง
ปิงเกาะเอาใครล่อปิงวะนะ เอาวะเอาวะนี่นักรบผู้สู้ปิง
แอนมาช่วยผมหน่อยที
อีกแล้วเหรอปิงเกาะหน้าอีกแล้วเหรอ
เออบินต่อหน้าผม
ไปอยู่ตรงนั้นไงปิงที่ผม
กด E ค้างนี่กด E ค้างกด E ค้างมี hold to remove อะไรไหม
ตรงนั้นแหละที่มีปิง กดไม่ได้มันเป็นไอ้นี่แล้วมันเข้าร่วมมันกดอะไรไม่ได้เลย
กด E ค้างอะนะ
ไม่ได้ แล้วเพราะว่ามันขึ้นชื่อสีเขียวมันจะกดเพื่อนไม่ได้แล้ว
พี่เป้ปิงเกาะเต็มหลังเลย
กดของพี่เป้ได้เนี่ย เออว่ะเกาะเต็มแขนเอาเด้ของเป้ได้
ออกแล้วออกแล้วผมดึงออกแล้ว
ของพี่ไม่ได้โอเคแหมคิดว่าแฟชั่นเมื่อกี้เป็นแง่งเลย บารอนเวล4หน้าเหมือนจิ้งจกเลยเป็นจิ้งจกเปล่าวะดูฟันสิ อ้าปากมาฟันเหลืองนะฟันนั้นฟันข้างในผุนะคุณบารอน เอาคุณจะมากินอาหารโชว์หน้าฉันอย่างนี้ไม่ได้นะคุณบารอนปากคุณเหม็นมากเลยนะฟันคุณผุซี่หนึ่งนะเหงือกข้างในคุณบวมนะคุณรักษาสุขภาพช่องปากด้วยนะจ๊ะคุณบารอน
เนี่ย
เดี๋ยวคุณบาลอนก็บอกเราเวลาคุณบารอนอะไหนมันอยู่ไหนพวกนั้นอะ
ไอตูบ
ไอเคอะ
อะไรอะ ไอเคอยู่ในป่าแล้ว
บาลอนไหนมันอยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยตรงเข้ามาในป่า
เอ็งเข้าไปแล้วเหรอ
เนี่ยเดินมาอยู่มันหายไปแล้วเมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยมันอยู่แถวๆในป่าแล้วแหละจะจับกบหรือไอเคก่อนไอเคก่อนก็ได้แน่ๆอยู่ในนี้แหละแถวๆนี้นะแต่ว่ามันกระโจนนะ
เอ๊ะ กินน้ำก่อนดิแม่ง
อยู่ไหนกันมันนี่อ่ะ
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหนกันครับ
เจอแล้วเจอแล้วนี่เดินอยู่ในน้ำนี่พร้อมกับงูอีกประมาณ10 กว่าตัว ทำไงดี
งู
เฮ้ยนี่ดอกไม้ล่อแมลงใช่ไหม ใช่วะไม่ใช่มันเก็บไม่ได้
ใช่
มันก็เก็บไม่ได้อะหรือมันใช้มือเก็บวะ
เอางูเอางู
อ๋อใช่เอามือเก็บ rare flower
โอ้ยโดนไปดอกนึง
โอเคเฮ้ยถ้าเอาไอ้ตูบมาเก็บไอ้นี่มันจะได้เยอะไหมไอ้ rare flower เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ลองเอาไอ้ตูบมา
ตอนนี้
ทำอะไรกันอยู่
บวกกับงูอยู่เมื่อกี้
อ๋อบวกงูเหรอ เนี่ยผมเจอไอ้เคแล้วผมเดินดูตำแหน่งมันดิฟ้าเพื่อมันหนี
ขอ
นั่น
ภาพ
มันบวกกับงูอยู่ไอ้เคอะเราตีฟรีแล้วนะ
อยากจับงูอ่ะอยากรู้งูจับไง
เออ
ต้องเอาใครเฮ้ยไอ้เคมาไอ้เคมา
งูจับไม่ได้
ทำไมจับไม่ได้จับได้
เฮ้ยเอาสัตว์เลี้ยงเอาสัตว์เลี้ยงแอบเอาสัตว์เลี้ยงแอบมันมาแล้วไอ้เคมาแล้วมองหน้ามันไม่ได้เลยนี่
เออ
งูจับได้ ทำไมพี่จะไม่รู้พี่ดู
อยู่ไหนวะนี่เออยิงเลยเป๊ะแทงเลย
มาเยอะ พี่ดูมาเยอะ
แทงเลยอุ้ยโดนหนึ่งทีไม่เป็นไร สวยมีคนแทงแล้ว สอง ลงไหม
เป้ให้มันหมุนต่อไปทำให้มันหมุน
สาม ให้มันงงให้มันงง
อยากรู้ใครมันยิงอีกวะ
สี่ เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่โดนไม่โดนสี่
ยิงอยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยงูแซ่ สี่ล่วง
บีแล้วบีแล้วบีแล้ว
ล่วงสี่ ไอเคสี่นัดเวลอะไร
โอ้ไข่แม่งไข่อ้าวหลับเลยเนี่ย
เฮ้ยนั่นยิงไม่โดนเมื่อกี้มันขึ้นจุดแดงหมดเลย สติมเบอร์รี่อยู่ไอ้นั่นอะไอ้บาลอนอะอยู่ไหนไอ้บาลอนอะ
ยิงเข้าเต็มๆเลยแม่ง <laughs> ใครวะ
เฮ้ย เลือดเอ้ยเอาขอเลือดนะเลือดปิงขอนะ
โอเคโอเคเฮ้ยถ้าเอา rare flower ให้พี่เป้กินจะเป็นไง
ตายไงเป้ก็จะตายทันที
แล้วบาลอนอยู่ไหนอะสติมเบอร์รี่อยู่ในนั้นเต็มเลย
อยู่ที่เดิม
อ้าวเหรอไม่ได้พามันมาเหรอบางมันโดนงูงับเนี่ยอยู่ข้างน้ำมันอะ
มันโหดกว่างูอีก
เอาเหรอ โวโดนลุมไงของ rare ด้วยนะไม่ค่อยได้เจอ
มันเฟี้ยวกว่างูอย่างเงี้ย
ไม่บาลอนก็ตูบอะสองตัวเนี้ยพี่จะตายก่อนเฮ้ยนี่กบอยู่ใกล้ๆเลยแต่สีไม่สวยกบส้ม
เนี่ยเป็นพันพี่เก็บมาแล้วนะพี่ไปนั่งเก็บมา
อ้าว แล้วตัวจระเข้มันมีอะไรเด้งดึงด้วยเนี่ยผมกระโดดอัตโนมัติเนี่ยเห็นไหม มันร้อนเหรอ
อาจจะเป็นความสามารถพิเศษ
<laughs> เนี่ยขึ้นบนตัวมันกระโดดเด้งดึงดึงดึงอยู่นะมันเป็นไอ้นี่เหรอ เด้งดึงเหรอเนี่ย
ระบบโชค
เฮ้ยเจ๋งว่ะขึ้นบนหลังมันกระโดดอัตโนมัติ
ใครได้ตัดไม้หน่อยดิ
โอเคได้ได้ได้
ให้แทมโบลีนอ่ะ
เฮ้อใช่สุดยอดจริงๆไอ้ตัวนี้กบเผือกอยู่ไหนวะ แป๊บโอ้นี่กบส้มเวลอะไรวะนะดูดิ เวล16
เฮ้ยหยุดเดินนี้
เหมือนในไอ้นี่เลยในนารูโตะเลยอะกบสีตัวเนี้ยเหมือนเลยกบสีขาวเนี่ยตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ในน้ำอะ
ไม่เมื่อกี้ผมเห็นกบตัวเหลืองๆเขียวๆอ่ะโคตรเท่เลย
เอ้ผมอยู่เจอสีเหลืองเนี่ยสีเผือกก็สวยมากเวลอะไรวะดูก่อนปิรันย่าแม่งเยอะเหลือเกินกบมันกินอะไรเป็นอาหารวะล่อมันได้ไหม
อ้าวสีส้มนี่หว่า กินเนื้อ
มันอยู่ในน้ำอะ
กบเนื้อ
ลงไปเวลอะไรเวล1เหรอวะเฮ้ยผมเจอ raptor อีกแล้ววะ
เราต้องโยนไข่ให้งูถ้าเราจะเจอเฮ้ย raptor ใคร
raptor ตัวใหม่มีออกเป็นแบบ
อ้าวเยี่ยมเลยกำลังอยากได้
ผ งไฟไฟไม่ใช่เราอัลฟานะเป็นผงไฟไฟที่เราเจอกันตอนนั้นอะ
กำลังอยากได้เลย
โนอยู่บนเนิน
แสดงว่า มันมีสองตัวละสิ
ใช่ โนนวิ่งเข้าป่าวิ่งโคตรไวเลยไหนๆก็มาแล้ว
เคตื่นแล้วนะเค
เรามาทั้งทีเราต้องยิงนกตัวเดียวได้นก10ตัวอะไรเงี้ย
ยิงปืนนัดเดียวได้นก100 ตัว
เออยิงนกนัดเดียวได้นก10ตัวอะไรวะ
ยิงนกยังไงวะ
<laughs> ยิงนกนัดเดียวได้นก10ตัวให้ตายเถอะ
ไอ้ดาบมันที่ผมถ้าผมตีอะคือมันจะเข้าทีละ200คือสองทีคือตายเลย
โอ้โหดาบ ซามูไรไปไหนวะ
เพราะว่า
เนี่ยไหมเนี่ยเห็นไหม
เราอยู่บนแทมโบลีน
เนี่ยดึงดึงดึง <laughs> ไอตัวนี้มันเป็นตัวพิเศษแน่นอนเลยดูดิ
บันเทิงบันเทิงอะ แทมโปลีน
<laughs> ตอนแรกคิดว่าติดบั๊กขามันตอนแรกขึ้นขามันเด้งเนี่ยได้ขึ้นหลังมันก็เด้งว่ะ สุดยอดจริงๆตัวนี้ตั้งชื่อมันเลยแทมโพลีนเนี่ยมันเด้งดึกดึกดึก
อ๋อเหยียบจระเข้ผมอีกอ๋อ
อุ้ยไอเคเขียว
อันนี้ก็เขียว
อุ้ยอยู่ใกล้กบเผือกด้วยเอากบเผือกมาตอนนี้ตรงไหนวะเนี่ยมันตอนไหนวะเนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ในน้ำหรือว่าคนละตัวกัน
คนละตัวแหละ
โอเคโอเคเหมือนจะเห็นผมนะพีท
ว่าไง
เหมือนมันจะเห็นนะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงเนี้ย ในป่านู่นน่ะ นู่นน่ะตรงนั้นน่ะตรงซอกหินน่ะนั่นน่ะตรงเข้าไปเลยสเต็ปย่องเป็นแบบพาน นู่นมันออกสายแล้วมันตีตัวอะไรไม่รู้เอาอีกสักตัวปะล่ะเราคอนแทงก่อน
จะเป็นอะไรไปไม่ต้องรอก็ได้มันเดินช้าจระเข้
โอเค เนี่ยแหละชอบจริงๆเลยคนสั่งการแบบไม่ต้องรอเตรียม reload กระสุนแป๊บนึง เดี๋ยวลืมแล้วมันกัดตัวอะไรอะเลือดอาบเลย อุ้ยยิงผิดยิงต้นไม้ให้ตายเถอะ
แป๊บนึง ขอเคลียร์ปัญหา
เคลียร์ตัวอะไรพึ่งเหรอ
เข้ามา เข้ามา
แมงปอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติด
เอาโดนนะไม้ไทสันเรา3 นัดแล้ว นัดที่4ล่วงเยี่ยม
เรียบร้อย
เฮ้ย มันอ่อนจังวะนี่ผมอยากได้กบเผือกอะผมขอจับก่อนเลยนะ
แป๊บนึงขอเปิดกล่องก่อน
ได้เดี๋ยวผมเปิดมาอุ้ยกบสีเงินไม่ใช่กบเผือก สีรุ้งอุ้ยมันเป็นแบบสีแบบเป็นเงินน่ะเหมือนปิดทองลุ้นในมิตรอะเวล6นี่
ไหน
ผมเลย
สีทองลูกนิมิตเหรอ
ใช่สีมันสวยจัดรัสเซียไนจีเรียเรียกพี่ นี่ดีโอ้โหคิดว่าเผือก
นี่
นี่โดน
เออยิงไว้ยิงไว้
อ้าวนัดเดียวไปเลยเหรอ เอา2ใจเย็นวัยรุ่น
ได้แล้วได้แล้ว
อ้าวเฮ้ย 3 นัดเงื้องเลยดูดิมันปิดทองลูกนิมิตมาเนี่ย
ไม่สวยว่ะ
สวยจัดอะเราต้องเก็บไว้ประดับบ้านวะ
ขาวมันเป็นขาวนีออนนั่นน่ะมันไม่ใช่ขาวธรรมดาเป็นขาวนีออนนั่นน่ะ
เฮ้ย มันแบบออกสีแบบดูถ้าโดนแดดนะบอกเลยตาบอดอะ
แทน ขอเนื้อย่างหน่อยเนื้อย่างผมหมด
โอเคได้แล้วตัวนี้มันกินอะไรกบอะ
กินเนื้อไง
กินเนื้อใช่ไหมโอเค เยี่ยมมาทีเราได้ตัวอะไรเยอะแยะมากมายไก่กองเลย
เดี๋ยวผมไปดูจระเข้ตัวเก่าอ่ะ
จัดมาเดี๋ยวผมเปิดกล่องแป๊บ
ระวังนะหน้า แทงแทง
ยับ
แทง
<laughs> แทงยับอุ้ยตกใจไอ้เคแหมลืมไปว่าจับได้นี่ว่ะ <laughs> เฮ้ยมันคือถ้ำอันนี้นะดูทุกคนมีถ้ำแคบถ้ำวงรีแล้วก็ถ้ำวงกลมเฮ้ย
ทำมอง มีถ้ามองไหม
<laughs> ถ้ำมอง เฮ้ยสุดยอดจริงๆทรอ
เอ้ย หยุดเดินหยุดหยุด
เฮ้ยงูตามหลังพีทอะ
หยุด
ตายสวยโอ้ย
โอ้
โอ้ยตัวอะไรกัดผมวะ ใจเย็นวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเมกา บางนา โอ้ วิ่งแล้ววิ่งแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนียังวะ
หนีเด็ก หนีเด็กหน้าตู่
ยิงไป ยิงจะเช้าแล้วเนี่ย ตี 4แล้วยิง
โดดยิงโดดยิงตูดยิงตูด ยิงตูดยิงตูด
<laughs> ยิงตูด เหมือนว่าฉีดยาใช่ไหมฉีดยา
ยิงตูดยิงตูด
ให้หายไวๆก็ต้องฉีดตูดใช่ปะ <laughs> นี่เต็มเต็มเต็มร่องเลยเมื่อกี้
อัดตูด
<laughs>
นี่เป็นที่มาเขาว่าอัดตูด
เต็มร่องเลยเมื่อกี้ มันเลือกที่นอนได้ดีมากเลยนะบอกเลย
เข้าตูด เข้าตูดเข้าตูด
นอนข้างกำแพง
เฮ้ยตรงนี้มีนี่นี่ว่า
ใช่มีกล่องนี่ตรงนี้ตรงนี้
แถวบ้านเรียกเข้าล่องโต๊ด
ไหนวะไหนวะ
นี่กล่องนี่ข้างไอเคเนี่ย
เอาแล้วทางนู้นไม่มีเหรอ
ไม่มี เช้าแล
กลับบ้านได้ก้ลับบ้านแหละเอ้ยแทนได้ตัวขนเหล็กแล้ว
ว ใช่เราได้ ตัวเซบิยงชั้นยอด มันบรรทุกได้กี่กิโลกรัมมันนะ โอ้800 กว่า
800
โอ้ให้ตายเถอะ
นี่คือถ้ำอะไรวะมันเป็นรูปรูถ้ำอ่ะ
มันบอกว่าให้ไปที่นั้น เราจะเจอเราแบทแมน
นั่นแหละ ถ้ำอ่ะมันจะมี ค้างคาว แล้วก็
ของสำคัญทั้งนั้นเลยอะ
ค้างคาวงูแล้วถ้าเป็นถ้ำน้ำแข็งอะไรเจอหมีขั้วโลกอ่ะ
ว้าวมีขั้วโลก
จำได้อยู่
ยอด
ใช่โลกก็จะร้อนๆอ่ะ
มี
โลก
ใช่
ขั้วโลก
ร้อนก็หมีขั้วโลก
ใส่ในกระทะคั่ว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 อร่อยเลย
แฮ่
นี่เรามามุกนี้กันได้ไงนะ
อยู่ดีใครเข้าอ่ะใครเข้าบน
ไข่เข้า
มุกเปลือกหอยมุกปลูกหอย
เห็นมุกกระจอก
ร้อยนี้ตื่นแล้วเราเอาพวกนี้ไปไว้ตรง ริมหาดใช่ไหมแล้วเราก็ไปเอาแรปเตอร์ไอ้ไฟแดงๆใช่ไหม
อยู่ครบทุกตัวป่ะเช็คประชากรดิ
ครบนี่อยู่นี่มีอีก 2ตัวอยู่นู่นอ่ะ
อยู่ที่หาด สองตัว
ใช่ไอ้นั่นอ่ะไอ้บารอน
เดี๋ยวตรงนี้หนึ่งสองเฮ้ยเดี๋ยวนึง
กระตูบอยู่นู่น
เดี๋ยวเราซินมา กินไปกินเบลล็อกซินไปไม่หลับ
เดี๋ยวจู่ๆคุยกันเพลินไปเพลินมาจู่ๆแฮ่ไล่ตบแปะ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 
ไอ้นี่ ไอเด 1,600 สบายอยู่
เฮ้ยหอยทากโคตรถึกอ่ะ
ถึกดิถ้ามันมุดเข้าไปมันถึกมาก
เนี่ยพี่ใช้ดาบฟันยังไม่ตายเลยหลายทีด้วย
มันต้องเหมือนอะไรแหลมๆอ่ะ
มาพี่เป้ เรามาลุมตีกันดีกว่า เฮ้ยแล้วก็มันดับของมันดับของอย่าไปฆ่ามันเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เกี่ยวไหม
มันดับคีเมนดิ้งเพจเก็บไว้
หรออ๋อคือ
ดรอปแค่อันเดียวเนี่ยนะ
เออค่อยเก็บไปค่อยเก็บไปเดี๋ยวก็ได้
โอ้โหแล้วถ้าเรา
เราไปหาตรงที่เม่นดีกว่า
เออใช่
เออ
ง่ายดี
ไม่เจอเลยไหมมัน
เราต้องไปริมน้ำอะริมน้ำอะที่เราเจอกันตอนเซฟโน้นนะ
มี มีพี่รู้อยู่ตรงไหนแต่ขี้เกียจไป
ขี้เกียจไปด้วย
อ้าว
เรายังไม่มีนกนี่หว่าเราไม่มีที่ราบสูงบินขึ้นไป
เราไม่มีที่ขี่
ตอนแรกมีอ่ะตอนแรกมีแต่ว่าตายไปแล้ว
<laughs> จบเลย โอ้โอนี่มันอยู่ไหน อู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 เจอแล้วอยู่ริมน้ำขวามือ
อะไร raptor เหรอ
ใช่มันจุกไปจุกมาทำให้เรางงกัน
มีเตียงอยู่ที่บ้านนะผม warp กลับบ้านได้แล้วใครขี่ raptor ผมแล้วถ้า raptor ผมตายแล้วพี่เบจับมาคืนเลยสองตัว
แค่ตัวเดียวเอง
จับ มาคืนสองตัวเลยนะถ้า raptor ผมตาย
ไม่ ไม่จับปล่อยทิ้ง
ค้ำประกันเนาะ ค่าค้ำประกันนั่นไงอยู่นั่น
นี่ไงผมเจอ raptor แล้วกำลังโดดมันเลย
ใครมันตายอะไรเนี่ย
นั่นแหละอยู่นั่นแหละ นั่นแหละไอ้นั่นเกลื่อนเลยเอ้ยนายกระเป้แรปเตอร์อะตรงหลังหินอะ
สลบเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ตัวสีดำเอ้ยเดี๋ยว ทำไมมันเป็นควันแดงๆไม่ไว้ใจ
เออนั่นแหละที่ผมบอกไงควันแดง
มันตัวดำๆอ่ะอัลฟาป่ะวะน่ะ
อัลฟามีนี่มันมี อะไรควันแดง
ๆเออนั่นแหละควันแดงๆน่าจะอัลฟาป่ะเนี้ย
นั่นก็ควันแดงๆ
ควันแดงๆห่างแดงอะหัวแดงด้วยแขนแดงตรงที่เป็นขนอะแดงหมดเลย น่าจะใช่อัลฟาแหละผมว่างั้นนะ
ๆ ขนไม่เกี่ยว
แล้วมันแดงหมดเลยอะ
ใช้โบล่าแล้วนะเหมือนจะได้
มาหน่วยตรวจสอบมาละ
ลองดิลองเบอร์ล่าดิ นั่นๆๆไกลสุดละมาแล้วมา
ตัวใหญ่
ว้ายอัลฟา
แล้ว
อัล
อัลฟา
ฟาอัลฟา
มาแล้วจ้า
ต้องให้มีคนตายหนึ่งคนอ่ะมันจะแทะศพเลย
โอ้มันจะแทะศพ ไม่แต่เมื่อกี้มันไม่แทะนะมันวิ่งรัวเลยอะ
อุ้ยอุ้ยมี double มี double มีตัว double
แป๊บนึงไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย
เฮ้ย
แซ่งูงูยุ่ง
งูเสือก งูงูเกี่ยวอะไรเนี่ย
งูยุ่งไป
งูเกี่ยวอะไร
สองทีตายผมวาร์ปไกลๆเลย
ไม่รู้แล้วผมไม่ตายผมไม่ตายผมต้อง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 ไม่ตาย
เลย โอ้ยเกิดมา
งูมันเกี่ยวอะไร
ปุ๊บก็โดนงู
ผมรู้แล้วผมว่าแล้วเราต้องเจอหายนะผมเลยวางเตียงทัน
ผม เลาะน้ำมาเลยแล้วกัน
อัลฟาแรปเตอร์เรามีชะตากับมันบ่อยเหลือเกินอัลฟา
เฮ้ยงู ชิบแล้วโอ้ยเอาฟ้าใจเย็นลูกพี่เคลียร์กับงูก่อน
ไออัลฟาแรปเตอร์เนี่ยเรามีคดีกับมันหลายเรื่องแล้วนะ
มันพร้อมจะเป็นคดีนี่ผมอยู่ใกล้ระยะประชิดมันมากเลย พร้อมกับงูน้อย แซ
ผมย่องหลบมันอยู่
่ เฮ้ยจ้าเอ๋โอ้ยงูเป็น10เลยจ้าแล้วศพผมอยู่ไหนวะเนี่ยจำไม่ได้แล้ว นี่ไงอยู่นี่ปะ ใช่ปะโอเคใช่ด้วย โอ้ยงู อ้า
เรียบร้อย
สองที นี่ขนาดใส่เกราะนะยังโดนฉกขนาดนี้ถ้าไม่ใส่เกราะจะขนาดไหนวะ
โอ๊ยก็เหมือนผมไง ฉกทีเดียวขาหักอ่ะ
พร้อมยัง
เฮ้ยแท้ศพแท้ศพเหรอ
ใช่ใช่แท้ศพอยู่
ศพใคร
ขึ้นที่สูงไม่รู้ศพใครไม่รู้ ยิงแล้วนะ หรือว่าผีจะปาโบล่า
ลองโบล่าก่อนไหม
ลองมันจะไม่หันมาเหรอถ้าอยู่ใกล้อะ ค่อยๆย่องครับผมจังหวะนี้
ไม่โดน
อ้าวจีบแล้วไกลเกินไประยะนู่นไงพี่เป้อยู่หลังเก็บของกันให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยจัดการเอาพี่เป้เขาไปแทงแล้วน่ะ เรียบร้อย
อ๋อ
เขาได้เข้าไปเรียบร้อยแทะศพฟรี
พี่เฟย์เข้าไปทำไมอ่ะ
นะขึ้นที่สูงก่อน
เขาแหลกเหรอ
โดนหนึ่งทีโอเคมุมนี้ได้อยู่ กี่ทีจะตาย เคยสงสัยกันไหมครับว่าแรปเตอร์ใช้ crossbow ยิงกันกี่ที กี่ทีแล้ววะเนี่ยจำไม่ได้ละ
ทำไมผมมองไม่เห็นอัลฟา
เลือดเริ่มเต็มตัวแล้วเรียบร้อยโอ้โห
ได้แล้ว
20กว่านัดอะ20กว่าเลยอะ
ได้ของแล้ว
จากธนูประมาณโอ้60กว่า69ประมาณโอ้30นัดนี่ว่าให้ตายเถอะโรบินสัน ยอด เฮ้ยตัวใหญ่โดนนกไล่จิกตูดว่ะ เฮ้ยเจอไอ้ตัวอะไรวะที่มันเดินแล้วมันเอามือจับพื้นด้วยอะเหมือนจิ้งจกเลย
อีกัวโนดอนเหรอ
ไม่รู้น่าจะใช่แหละมั้งหัวโล้นๆหน่อย
หมดล้นมันก็โลนทุกตัว ยกเป็นแรปเตอร์
<laughs> เนี่ยมือมันแบบเดินจับพื้น
อีกัวโนดอนนั่นแหละ
ว้าว
เคยจับมาแล้วตอนเทปนี่แหละเคยจับมาแล้วรอบนึงแล้วมันก็โดนคอยาวตะบาตายไปเลย
อ้าว
อ่ะ เอาไว้ตาย
เฮ้ยพิษมันตามผมวะ
พาราเซอร์
อ่ะ อ้าวล่วงสองที
พาราพารา
เอา ไว้บาลอนเอาตาย
มารอนตายเหรอมารอนโดนอะไรอ่ะ
นั่นไงก็โดนไอ้ยักษ์กระทืบอยู่นะ
เอ้าแล้วใครไปทำอะไรมัน
เฮ้ย
โอ้ยพึ่
คาโปซูคัส
ง
คาโปซูคัส
มาจากไหนวะนะโอ้ชิบหายแล้วเราอยู่ที่ผิดหรือเปล่าวะเนี่ย
มันรุมสกรรม
โอ้ยแล้วตรงนั้นเรามีกี่ตัวนะ
ตัวอะไรอะ
เอ้ยจระเข้เราข้าวอยู่
โอเคโอเคอย่าให้มันตายแล้วกันสงสารมันวะบารอนนี่เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้เจอด้วย
ไปแล้วไง
โอ้โหจบเลยไม่นะบารอน นายทำบุญกับฉันน้อยเกินไป
เฮ้ยจระเข้เราเก็บเรียบเลยว่ะ
จระเข้มันสุดยอด
จระเข้มันสัตว์กินเนื้อโหดกว่าไอ้พวกเมื่อกี้อีก
ว่า มันกัดเรียบอ่ะจระเข้อ่ะ
นะ
ไออีโกโนดอนมันกินอะไรนะกินผักเหรอ
อีกัวโนดอนกินเบอร์รี่
เบอร์รี่เอาชิบหายแล้วเราก็ยัดไอ้นี่ไปเนื้อ เห็นหน้าตาดูดุจริงๆเลย
โอ้ยไม่น่าเลยไอ้ไว้ตายแล้ว
อ้าวไอ้กบตายเหรอ
ใช่
ไม่ทำไมที่ตรงนั้นมันไม่ค่อยสวยหรูเลย
ทั้งไอ้กบทั้งไอ้บารอนเลยตายหมดเลย
จบเลยตัวที่แลๆนี่ตายก่อนตลอด
เฮ้ยเวลขนาดเวล44เลือดยังออกเยอะขนาดนี้เลยถามจริงมันเจอตัวอะไรมาเลือดออกโคตรเยอะอะ
ตัวอะไรอะ
จระเข้สองตัวเลยอะ
โดนตัวนั้นตีเปล่าเมื่อกี้
ไอ้กระทืบไง
ขนาดจระเข้เวล44อะเนี่ยดูดิเลือดโคตรเยอะอะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สงสัยจะหนักแล้วเดี๋ยวรีบไปละแป๊บนึง
เป้เอาปิงออกให้หน่อย
แม่งมาจากไหน
<laughs> ปิงติดหน้า
อ๋อไม่มันปิงเกาะลนนมผมอยู่เนี่ย
อ้าวตายแล้ว
<laughs>
อ้าว
ซาโค พาราเชบาเทียม
โอ้โหทั้งงูอ้าวตายเรียบร้อยผมตายแน่ๆ
ตายเฮ้ย
ฮิวโก้นี่มัน
เราเอากบตัวนี้ไปแทนบักไว้ดีกว่า
เวล44แพ้เหรอ
เราเอาบักกบตัวนี้ไปแทน บักไว้ดีกว่าถึงแม้จะสีไม่สวยแต่เราขอแค่ให้ได้ ยิง
ทาสีให้มันดิ
เว ล 16
ทาสีให้มันทาสีมันน่าจะแจ่ม วับ อุ้ยอุ้ยจะสลบ ว้ายว้าวโอ้โห
อ๋อเฮ้ย
หยุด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 
อ๋อ หลับแล้วหลับแล้วพอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ไอ อีโกโนดอนมันห้าวจังอ้าวแล้วทำไมมันตายอ่ะ
พี่เป้คาทิ้ง
อ้าวเอ้ยเพิ่งจะจับมา
ก็มันไม่หยุดตีอะ
โอ้มันวิ่งไวด้วยไออีโกโนดอนเนี่ยดูดิดูชื่อมันดิ <laughs> แล้วใครเขางาบผมไปแล้วเนี่ย ชาละวันอมขี้
แต่ละวันกุมพี
<laughs> เอาละไม่ทำไม part นี้ของเรารู้สึกมันรู้สึก
หลับ
หลับ
ดับพันชี่
ไปลากเข้าไปลากเข้าไป
ไปแทนไปคลิป
<laughs> อยากโดนลบ
โอเค
อยากโดนติดนิ้วใช่ไหม
<laughs> โดนดิดนิ้ว
เอาก็จะพาออกไปข้างนอกไงอยู่ข้างนอกอยู่ข้างในเดี๋ยวอากาศไม่ดี
โอเค ก็สำหรับ part นี้
โอ้ย
<laughs> ก็สำหรับ part นี้เราก็จบไปด้วยที่สวยหรูอู้หูมากเลยครับหลังจากที่เราไปจับตัวอะไรนะตัวอะไรกันบ้างนะนั่นแหละ
ไม่รู้
คาโน่
ดู ไอคาโน่ไอตัวอะไรไม่รู้ไอจิงจกอะนะจิงจกแล้วก็ไอกบอะนั่นแหละเราจับประมาณนั้นแล้วตอนระหว่างจับไอเคไปกับกบตายเกลี้ยงครับผมเท่าที่เห็นนั่นแหละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูยันจบมากครับผมถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเกม
เฮ้ยพี่
นะครับผม
เป้เลือดน้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวผมช่วย
ไปแล้วจ้าทุกคนบ๊ายบาย
ใช่ มัน ต้องโดนสักทีหนึ่งอะ
ฮูฮู ฮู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  ฮู
จบคลิปได้สวยๆ
ฮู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 